นะครับพบกันอีกแล้วนะสำหรับเบสเครื่องครัว Bestkitchen เบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พบกับแอดมินพี่แจ็คอีกแล้วนะก็วันนี้ก็ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้มาสาธิตหรือว่าให้มาพรีวิวสินค้าเช่นเคยนะครับก็เป็นสินค้าที่ทางเบสเครื่องครัวเราจำหน่ายแต่บางครั้งบางทีลูกค้าเอ่อก็ไม่ทราบเนาะว่าเราจำหน่ายอะไรบ้างเนาะก็ทำหน้าที่พรีวิวทีละตัวตัวนี้จะเป็นเครื่องบดยานะฮะหรือว่าเครื่องบดผงละเอียดนะสำหรับ เยอะแยะมากมายเลยสำหรับยาเนาะ ส่วนผสมของ ขนมนะฮะบด บดน้ำตาลเป็นไอซิ่งนะฮะบดพริกลาบยังได้เลยนะบดพริกนะฮะพริกให้เป็นปาปริก้านะหรือว่าบดประเภทสมุนไพรเนาะที่ต้องการจะเอาไปคลุกเคล้ากับตัวน้ำพริกหรือแม้กระทั่งตัวส่วนผสมของยาพวกขมิ้นเนาะจะมี อุ้ยหลายอย่างมากเยอะแยะมากมายเลยเอาง่ายๆคือสามารถบด ของแข็งให้เป็นผงละเอียดได้นะฮะมีลูกค้าบางรายซื้อไปทำเป็นพระผงก็ยังมีนะฮะ ส่วนประกอบของเขาเนี่ยจะมีตัวมอเตอร์แบบนี้นะครับเห็นไหม ตัวมอเตอร์นะ มอเตอร์จะอยู่ใต้นี้นะครับตรงเนี้ยโดนน้ำไม่ได้นะ แบบนี้เลยมอเตอร์จะเอ่อ สองพัน วัตต์นะ มอเตอร์ตัวนี้นะ ร้อนจัดตัดไฟเองนะครับ ก็คือว่าถ้าเขาร้อนเกินไปเนี่ยก็จะมีตัดตัวตัดไฟอัตโนมัตินะครับเนาะตัวมอเตอร์ก็จะทำหน้าที่หมุน ตัวนี้นะครับเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นใบมีดสำหรับ ตีนะฮะตีบดนะฮะให้เป็นผงละเอียดเนาะตัวนี้รับ น้ำหนักหรือว่ารับส่วนผสมได้สูงสุดหนึ่งกิโลกรัมหรือว่าพันกรัมนั่นเองนะครับถือว่าเป็นโถใหญ่นะก็คือใส่บรรจุในนี้ หนึ่งพัน กรัมนะครับ ปุ๊บก็จะมีฝาปิดฝาปิดก็จะมีซีลสูญญากาศแบบนี้ก็จะมียางให้นะ วิธีใส่ก็ นำวันนี้พี่แจ็คไม่มี <laughs> ส่วนผสมของยาจะลองตีตัวข้าวสารให้ดูนะแจ็คก็จะลองใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ น้อยไปหน่อย เดี๋ยวจะลองดูว่าน้อยแบบนี้ได้ไหมนะครับ เสร็จปุ๊บก็ปิดฝาปุ๊บเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วกดลง ทำให้ภายในเนี่ย แน่นนะครับ ก็จะไม่มีอะไรเล็ดลอดหรือว่ารั่วออกมาได้เนาะ ของแถมของแถมก็จะมีใบมีดอีกหนึ่งชุดแบบนี้นะครับใบมีดสำหรับตีนะใบมีดของเขาจะไม่ไม่มีความคมนะเห็นไหมสังเกตว่าจะเป็นป้านๆแบบนี้ถ้าคมถ้าคมเนี่ยตัวตัว วัตถุดิบของเราจะลอดไปด้านข้างหมดแต่ตัวนี้จะตีกระแทก นะครับให้วัตถุดิบป่นและละเอียดแล้วก็จะมีแปรงถ่านเนาะแถมให้สองอันแบบนี้นะครับจากโรงงานเลยนะแล้วก็ตัวกรอง ผงละเอียดเนาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความละเอียดเยอะมากๆนะครับเนาะทำได้หมดเลยทุกอย่างนะฮะเดี๋ยวพี่แจ๊คจะลองเสียบปลั๊กดู นี่นะครับเห็นไหมไฟเข้าก็จะขึ้นเป็นสวิตช์สีแดงตัวนี้ แล้วก็ดำเนินการเปิดเครื่อง ตัวนี้มอเตอร์จะหมุนด้วยความเร็ว สองหมื่นห้าพัน รอบต่อนาทีนะ พี่แจ็คลองนับหนึ่งถึงห้าดูในใจนะครับเนาะแล้วมาลองดูความละเอียดกันว่า มันจะละเอียดเยอะไหม เรียบร้อยแล้วนะครับ นับหนึ่งถึงห้านะครับ เป็นผงเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นผงที่ละเอียดมากๆเลยนะ เห็นไหมครับที่เกาะ เป็นแป้งเลยนะฮะ เนาะ ใช้เวลาไม่นานฮะถึงอ่าถึงจะกินไฟอยู่ที่ สองพัน วัตต์แต่การปั่นนี่เราใช้เวลาใช้เวลาในการปั่นหรือว่าในการบดเนี่ยไม่เยอะเลยเนาะ นะครับอย่างลูกค้าที่ทำเกี่ยวกับยาแผนโบราณเนาะลูกค้าที่ทำเกี่ยวกับพริกลาบเนาะลูกค้าที่ทำเกี่ยวกับพริกปาปริก้าขายลูกค้าที่ทำเกี่ยวกับส่วนผสมของสมุนไพรต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ราคาก็ไม่แพงนะฮะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะแต่ก็ราคาก็ต่อรองกันได้เนาะถ้าเกิดว่าสอบถามเข้ามาก็ ให้แชร์คลิปทางของพี่แจ็คนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ด้วยก็ได้นะครับผมนะฮะหรือว่าติดต่อเข้ามาทางเพจเบสเครื่องครัวของเราหรือว่าเอ่อโทรเข้ามาทางเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด หรือแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับนะก็ถือว่าจะเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะสำหรับ พ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายออนไลน์ขายออนไลน์นะครับก็เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวเนาะสำหรับวันนี้พี่แจ็คขอฝากเบสเครื่องครัวไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ